Hi. Today we will play
Welcome to Undercover, the party game. Four players, but one of you is the undercover. Everyone gets the same secret word except the undercover. Take turns describing, listen closely, and watch out. If you guess the undercover right, you win. But if you guess wrong or run out of time, the undercover win. Who's the undercover among us? Let's play.
อยู่บนฟ้า
เป็นคำที่พูดได้ยากเช่นเคย
มีปีก
บินได้นาน
คนขึ้นได้
ไอ้
เฮ้ย
เปล่า
ปีอันเดียวกัน มึงรู้ได้ไงวันเดียวกัน
โอ้ยแตกต่างจากทุกคนแล้ว กูสัมผัสได้ถึงคำเดียวกันกับพวกกู
มึงพูดช้า
เสือก มันสามารถปล่อย อ่า พิษมลพิษมลภาวะ ขี่บ่
ๆอีเนี่ย อืมถึงมันเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยเฮีย
มันมีล้อค่ะ
แข็งแรงมากค่ะ ต้องมีมาตรฐานนะคะ
ระดับโลก
กูเชื่อว่าเป็นอีตองเพราะว่าแบบแรกที่กูได้ยินกูแบบใส่
มึงหรือเปล่ากูจะเป็นกูได้ยังไง มันเป็นมาแล้วไง
เฮ้ยถ้ากูตายแต่ก็ตาย
ใช่
กูไม่ใช่ ถ้าหมดที่แพ้เอามามามาหนึ่งสองสาม
เอ้า
ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องแบบอีกรอบหนึ่งมันรู้แล้วมันรู้แล้วทำยังไงล่ะ
โอ้ยหาตัวเถอะรู้แล้วเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ
มึงเหรอเออมึงอายุละอด
ไม่ใช่กู กูก็ได้เครื่องบิน
เอ้า อีตูนเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กู
กูยังโหวตปูเป้อยู่
ได้เครื่องบิน
ไม่ได้เครื่องบินกูอะไรได้เครื่องบิน
โอ้ยทุกคนคะไปดูเฉลยกันดีกว่านะคะ
ทุกคนโหวตอีตอง
กูโหวตเปะ
กูก็โหวตปูเป้
แต่ว่าเมื่อกี้ตองโหวตอีตูน
เออใช่เป็นอีอ๋อ อยู่ไหนล่ะ มันมึงได้คำว่าอะไรอ่ะ
จรวด
โอ้
ไม่คำว่าอะไรอ่ะ
มึงรู้ได้ยังไงอ่ะ
กูรู้ว่าถ้ากูได้จรวดมันต้องมีสิ่งที่ตรงข้ามกับกูแล้วมัน
อ่าคล้ายกัน